ตอนที่สามผู้เฝ้าความลับ บรรยากาศในห้องทดลองตอนนี้เกิดคลื่นความเงียบหนาทึบเข้าปกคลุมไปทั่ว เสียงพัดลมที่เคยดังแผ่วเบาๆ ตอนนี้กลับเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงการเต้นของหัวใจของนรินทร์และอาจารย์ดรปรเมศที่แรงขึ้น สายตาของนรินทร์จับจ้องไปยังอาจารย์ดรปรเมศผู้ที่นั่งนิ่งตัวแข็งราวกับเป็นหิน แต่ในแววตาคู่นั้นกลับแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ยากจะอ่านออก มันไม่ใช่ความกลัว แต่ก็ไม่ใช่ความสงบ เป็นสายตาของคนที่รู้มากกว่าที่ควรจะรู้ นรินทร์กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนถามด้วยเสียงที่สั่นว่า อาจารย์ อาจารย์รู้จักคัมภีร์เล่มนี้มาก่อนงั้นเหรอครับ อาจารย์ดรปรเมศไม่ตอบทันที เขามองไปที่หน้าปกคัมภีร์ ลวดลายเรขาคณิตบนปกของมันเรืองแสงน้อยๆ พร้อมมีแสงเคลื่อนไหวไปมา เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิต ใช่ อาจารย์เคยรู้จักมันมาก่อน เมื่อนานมาแล้ว เสียงของอาจารย์ดรปรเมศเอ่ยขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจน อาจารย์ดรปรเมศหยุดหายใจครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้น ตอนนี้อาจารย์ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้า ผู้ที่เฝ้าความลับอีกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคัมภีร์เวทเล่มนี้คำว่า ผู้เฝ้าทำให้นรินทร์รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ผู้เฝ้า หมายความว่าอะไรเหรอครับ อาจารย์ แววตาอาจารย์ดรปรเมศนั้นดูเหมือนคนที่ต้องแบกความลับไว้ทั้งชีวิต อาจารย์ถูกเพื่อนฝากของไว้ และต้องคอยเฝ้าของชิ้นนี้มายาวนานหลายปีแล้ว ผู้เฝ้าเป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่ต้องรอคอย ผู้ที่ถูกเลือกโดยคัมภีร์เวท เขาหันมามองนรินทร์ตรงๆ และดูเหมือน คนนั้นก็จะเป็นเธอแล้วแหละนรินทร์ผู้เฝ้าจะต้องสอนและทดสอบผู้ถูกเลือกให้พร้อมสำหรับการตื่นรู้ทางควอนตัม อาจารย์ดรปรเมศกล่าวขึ้นช้าๆ แต่หนักแน่น คัมภีร์เวทควอนตัมเล่มนี้ไม่ได้เขียนโดยมนุษย์ธรรมดา เสียงของอาจารย์ดรปรเมศดังอย่างช้าๆ ดวงตาคมกริบของเขาหันไปจ้องนรินทร์อย่างไม่กระพริบ มันคือบันทึกของนักพรตวิทยาศาสตร์โบราณ ผู้ที่เข้าใจทั้งจักรวาลและฟิสิกส์ควอนตัมในเวลาเดียวกัน ทุกบทที่อยู่ในนั้นคือเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ในกฎของควอนตัมฟิสิกส์ หากผู้ใดนำมันไปใช้โดยไร้ความเข้าใจ มันจะมอบหายนะที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ให้กับมนุษยชาติ อาจารย์หยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ได้ยินเพียงเสียงหัวใจของทั้งสองคนที่เต้นแข่งกันอยู่ในความเงียบ ก่อนที่อาจารย์จะพูดต่อด้วยน้ำเสียงต่ำลึก และแฝงความเคารพ นักพรตวิทยาศาสตร์เหล่านั้น พวกเขาไม่ใช่เพียงนักบวช หรือเพียงนักฟิสิกส์ แต่คือ ผู้เดินทางระหว่างสองโลก โลกแห่งสัญลักษณ์ลี้ลับ และโลกแห่งควอนตัม แววตาของอาจารย์ทอดมองไปไกล ราวกับมองทะลุห้องทดลองออกไปยังห้วงอวกาศ พวกเขามองจักรวาลราวกับเป็นบทกวี ที่แต่งขึ้นจากตัวเลขและความน่าจะเป็น มองควอนตัมฟิสิกส์ที่ไม่เพียงเป็นการสั่นสะเทือนของอนุภาคขนาดเล็ก แต่เป็นเสียงกระซิบของเทพเจ้า ที่ซ่อนอยู่ในมิติเล็กเกินกว่ากล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนจะสัมผัสได้ นรินทร์ฟังนิ่ง รู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง ทุกคำพูดของอาจารย์เหมือนเปิดประตูสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง อาจารย์ด็อกเตอร์ปรเมศหันกลับมากวาดตามองทั่วห้อง แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง คัมภีร์เวทเล่มนี้ จึงไม่ใช่เพียงตำรา แต่มันคือสะพานเชื่อมระหว่างควอนตัมฟิสิกส์และเวทมนต์ หากผู้ที่ครอบครองมันเข้าใจถึงแก่นแท้ของทั้งสองด้าน พลังของจักรวาลจะตอบรับ และเปิดเผยสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยแตะต้องมาก่อน บรรยากาศรอบตัวดูนิ่งงัน แสงเรืองจากคัมภีร์ส่องประกายสะท้อนในดวงตาของอาจารย์ ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยทั้งความหลงใหล และความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เขาหันกลับมามองนรินทร์ตรงๆ นรินทร์นี่ไม่ใช่เพียงการค้นพบอีกชิ้นทางควอนตัมฟิสิกส์เท่านั้น แต่มันคือ บททดสอบของสายพันธุ์มนุษย์ เขาเว้นช่วงสั้นก่อนพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่เหมือนสะกดอากาศให้หยุดนิ่ง บททดสอบของการอยู่รอดของสายพันธุ์โฮโมเซเพียนส์
อาจารย์ดรปรเมศเอ่ยขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่หนักแน่น เพื่อบรรยายการเชื่อมโยงของโลกแห่งควอนตัมฟิสิกส์สมัยใหม่ กับสิ่งลี้ลับในคัมภีร์เวทควอนตัม ตามบันทึกที่ถ่ายทอดกันมา คัมภีร์เวทควอนตัมจะให้ความรู้ ตั้งแต่หลักควอนตัมเบื้องต้น จนถึงสมการควอนตัมของดีแรก และจะค่อยๆเพิ่มความรู้ให้มากมายอย่างไม่รู้จบสิ้น เขาหยุดครู่หนึ่ง แล้วเงยหน้ามองนาริน สมการควอนตัมของดีแรกนั้นว่ากันว่า เป็นสมการที่สุดยอดแล้ว เพราะได้หลอมรวมสองเสาหลักของฟิสิกส์ คือกลศาสตร์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เข้าด้วยกัน จนก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าสนามควอนตัมหรือ quantum field ซึ่งไม่เพียงอธิบายการเคลื่อนไหวของอนุภาคเท่านั้น แต่ยังเปิดประตูสู่การมีอยู่ของปฏิอนุภาคอีกด้วย อาจารย์ดรปรเมศพยักหน้าเบาๆ ก่อนเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงราวกับกำลังบอกตำนานโบราณของวงการฟิสิกส์ พอล ดีแรก พอล เอเดรียน มอริส ดีแรก หนึ่งในนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดมาก แต่สมองของเขาคมชัดและลึกซึ้งราวกับจักรวาลในสมการเดียว อาจารย์ยกมือขึ้น เขียนชื่อ Dirac Equation ลงบนกระดานไวท์บอร์ดด้านหลัง ด้วยลายมือมั่นคงและพูดต่อ Dirac ตั้งคำถามว่า ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง กลศาสตร์ควอนตัมแบบเดิมจะยังใช้ได้หรือไม่ คำถามนั้นนำไปสู่สมการที่กลายเป็นตำนาน สมการดีแรก เขาหันกลับมามองนาริน ดวงตาเป็นประกาย ผลลัพธ์ของสมการนั้น ไม่เพียงอธิบายการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นเงาอีกด้านหนึ่งของมัน คือปฏิอนุภาค หรือ antiparticle สิ่งที่มีมวลเท่ากัน แต่ประจุตรงข้าม ราวกับเป็นฝาแฝดจากอีกโลกหนึ่ง ในตอนแรก หลายคนคิดว่ามันเป็นเพียงกลอุบายทางคณิตศาสตร์ แต่ไม่กี่ปีต่อมา คาร์ลแอนเดอร์สัน ก็ได้ค้นพบโพซิตรอน ปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนในโลกจริง และในวันนั้น โลกทั้งใบก็ต้องยอมรับว่าดีแรกไม่ได้เพ้อฝัน แต่เขามองเห็นสิ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งของความจริง อาจารย์เว้นจังหวะ แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ ผลงานของดีแรกเปลี่ยนโลกของฟิสิกส์ และเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์มองจักรวาล มันทำให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนมีด้านตรงข้าม อนุภาคและปฏิอนุภาค เหมือนหยินและหยางที่อยู่ในสมดุลนิรันดร์เขาหันไปชี้ที่คัมภีร์ที่วางอยู่บนโต๊ะ และยังมีเรืองแสงอ่อนๆ พอมองเห็นได้ และสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์เล่มนี้ มีเนื้อหามากกว่าสมการของดีแรกด้วย เขาพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำ แต่การบันทึกนั้นไม่ใช่ในรูปสมการคณิตศาสตร์ หากแต่ในรูปอักษรศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงพลังราวกับเป็นรหัสจากกาลเวลาโบราณ อาจารย์ก้มลงมองตัวอักษรทองบนหน้าคัมภีร์ แววตาสะท้อนประกายทั้งหลงไหลและหวาดหวั่น ผู้ที่เข้าถึงมันได้จริงๆ เขาพูดช้าๆ จะสามารถเชื่อมโลกแห่งความจริง กับโลกแห่งควอนตัมเข้าด้วยกันได้
อาจารย์เงยหน้าขึ้นมองนารินตรงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลัง ที่แม้แต่ดีแรกเองก็ไม่อาจจินตนาการถึง